สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน นางสาวอนันตญา บุญทนาคอน อายุ ยี่สิบ ปี ได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมร้องเรียนกับสื่อมวลชน หลังถูกชายฉกรรจ์จำนวน สี่ คน บุกเข้าไปในห้องของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่เมืองพัทยา แล้วทำการจับกุมในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด โดยตนเองถูกจับกับเพื่อนรุ่นพี่ ซึ่งเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน พร้อมของกลางยาเสพติด ซึ่งชายฉกรรจ์ที่แอบอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ได้มีการเจรจาเพื่อจะปล่อยตัวแลกอิสรภาพ ในราคาหัวละ สองหมื่นห้าพัน บาท เมื่อตนเองรู้สึกกลัว จึงตัดสินใจไปยืมเงินจากคนรู้จัก มาจ่ายให้กับกลุ่มชายดังกล่าว เป็นเงินรวม ห้าหมื่น บาท ซึ่งตนเองสามารถจดจำใบหน้าได้ทั้งหมด ทุกคนมาในชุดนอกเครื่องแบบ และไม่มีการแสดงบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด ตนเองพยายามสอบถาม กลุ่มชายฉกรรจ์ก็อ้างว่ามาทำงานนอกเวลา ไม่อยากให้นายรู้ และยังได้พานั่งรถไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งตนเองก็จำไม่ได้ว่าที่ไหน เพราะถูกใช้ผ้าคลุมให้ก้มหัวอยู่ในรถ ตนเองแอบมองรู้เพียงแต่ว่ามีป้ายบอกห้างสรรพสินค้าอีก เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ตนเองยอมรับว่ามีส่วนรู้เห็นกับพี่ชายที่ให้มาหลบในห้องเท่านั้น เพราะพี่ชายคิดว่าตัวเองอันตราย กลัวจะถูกจับ จึงให้เข้ามาหลบก่อน ส่วนยาเสพติดตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด จนกระทั่งมาถูกจับกุมไปด้วยดังกล่าว
อนอยู่ในห้องอะค่ะ แล้วพี่ชายหนูที่รู้จัก เขาโดนล่อซื้อ
ปิดกุญแจรถด้วยครับ
เขาโดนล่อซื้อแล้วเขาก็สงสัยคนขายนั่นแหละ ว่าแบบมันมีพิรุธมันมีมันผิดปกติ แล้วห้องหนูมันเป็นแบบห้องบริสุทธิ์ห้องไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วเขาก็เลยพูดว่าแบบมาห้องหนูได้ไหมมารออะไรเงี้ยน่ะ แบบถ้าอยู่ข้างนอกแบบมันอันตรายแล้วแบบไอ้คนที่ล่อซื้อแบบมันมันทำตัวมีพิรุธหนูก็เลยบอกเอองั้นมาห้องหนูก็ได้ แล้วเขาก็ถืออ่าถืองานมาด้วยค่ะ
อืม
แล้วตำรวจอะเข้ามารวบพอดีแล้วเห็นแชทที่หนูคุยกัน แล้วมันก็เหมือนว่าหนูอะมีส่วนรู้เห็นนะคะ ที่ว่าหนูอะคุยบอกพี่ชายหนูว่าเออให้เข้ามาให้เข้ามาในห้องหนูอะไรเงี้ยตำรวจก็ตามตามมาในห้องหนูเลยค่ะ ก็โดนเรียกไปแล้วก็โดนเรียกห้าหมื่นค่ะ ก็หนูไม่รู้ว่าเป็นงานเป็นเคหรือเป็นไอซ์นี่หนูไม่ได้ถาม แต่หนูรู้ว่าเขาพูดว่าสองชิ้น แต่หนูไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะ
จำหน้าได้ไหม
จำหน้าได้ค่ะ
มากี่คนครับ
สี่คนไอตอนที่ไปห้องหนูสามคนค่ะ
มี
แต่ว่ามันมีบ้านเป็นเป็นบ้านพักอะค่ะ ประมาณสี่ห้าคนค่ะ
แต่งเครื่องแบบเปล่าครับ
ไม่ได้แต่งเครื่องแบบค่ะ นอกเครื่องแบบด้วยแล้วหนูอะพาไปเอาเงินประกันหนูไปเอาเงินกับพี่ชายหนู แล้วหนูอะอ่าเข้าเข้าคลับไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้มีบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าเอองั้นพี่พาหนูเข้าคลับนะหนูจะพาพี่ไปเอาเงินกับพี่ชายหนูเขาบอกคุยได้ไหมจะรู้จักไหมหนูเอ้าพี่เป็นตำรวจพี่ก็โชว์ดีใบใบอันเนี้ยค่ะ
อืม
ใบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาให้
นั่นแหละ
อา
โชว์บัตรโชว์อะไรไหม
นั่นแหละโชว์บัตรช่วยกลับดูดีพาหนูเข้าไปหนึ่งนาทีไปเอาเงินจะได้จบจบอะไรเงี้ยเพราะหนูก็อยากออกหนูอยากกลับห้อง
ๆแล้วเขาพาเข้าได้ไหม?
ไม่เขาเขาไม่มีบัตรเขาบอกว่าเอ๋ไม่ได้ทำงานอยู่ในเวลาอย่าเดี๋ยวนายรู้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไม่รู้แล้วตอนที่หนูนั่งรถอ่ะเขาให้หนูก้มเอาผ้าคลุมด้วย แล้วเขาไม่ให้หนูมองทางไม่ให้มองอะไรเลย แล้วก็พาไปหมู่บ้านอะไรไม่รู้อ่ะหนูแอบหนูแอบมองมันออกจากพัทยาประมาณสิบโลอะค่ะ หนูแอบมองมัน
ตรงไหน?
ออกไปฝั่งพัทยาเหนือค่ะ มันหนูจำป้ายหนึ่งมันเขียนว่าเอ่อโลตัสพัทยาใต้เจ็ดจุดห้ากิโลหนูจำหนูจำป้ายนี้ได้แค่นั้นค่ะ
อะฮะ
แต่ว่ามันไกลกว่านั้นประมาณสองโลสามโลถ้าอยู่ในซอย
แล้วเขาเรียกเรียกรับเอาทรัพย์สินเราไปเท่าไร?
ห้าหมื่นบาทค่ะ
แล้ว แล้วโดนจับกี่คน?
สองคนกับพี่ชาย แต่ว่ามันไม่ใช่งานหนูไม่อะไรเลยค่ะ หนูแค่มีส่วนรู้เห็นว่าให้พี่ชายเข้ามาอยู่ห้องหนูก่อน เพราะว่าเขาคิดว่าตัวเขาอันตรายอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเขาคิดว่าตัวเขาอะโดนแน่อะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกเอองั้นมาอยู่ห้องหนูก่อนเลยหนูก็เลยโดนรวบไปด้วยเลยค่ะ ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดเปล่าครับ?
กล้องวงจรปิดที่คอนโดหนูมีค่ะ ดูได้ค่ะ